Croatia EP 4 ก็จะเป็น EP สุดท้ายแล้วนะคะ หมอจะพาไปเที่ยวเมืองสวยถึง 3 เมืองด้วยกัน เริ่มตั้งแต่เมือง Rastoke แล้วก็ขยับมายังเมือง Opatija แล้วก็ปิดทริปด้วย Zargeb เมือง Rastoke เป็นเมืองมหัศจรรย์ และเชื่อไหมคะว่าระหว่างที่เราเดินเที่ยวเล่นอยู่ในเมืองเล็กๆแห่งนี้ เราพบคู่ฮันนีมูนมากเลย ด้วยความที่หมู่บ้านแห่งนี้มีความโรแมนติกมากในบรรยากาศ เพราะว่า Rastoke เป็นหมู่บ้านที่ตั้งคร่อมอยู่บนลำธารและสายน้ำค่ะ รายล้อมไปด้วยน้ำตกอยู่ทั่วทั้งบริเวณของหมู่บ้านเลย เราได้ยินเสียงน้ำตก ไปตลอดเลยค่ะ หมู่บ้านเล็กๆนี้อยู่ริมแม่น้ำชลันชิกา ที่ผู้คนนั้นใช้ชีวิตกันอยู่จริงจังเลยนะ อยู่ท่ามกลางบรรยากาศที่แสนโรแมนติกแห่งนี้ หมู่บ้านนี้ยังมีโรงสีเก่าแก่ที่ได้รับการเก็บรักษาไว้อยู่สมบูรณ์ ซึ่งปัจจุบัน ที่เนี่ยก็จะมีร้านอาหาร มีบาร์ ร้านขายของและที่ระลึกมากมาย ที่เนี่ยเป็นที่ที่ ช่างภาพมาจัดทัวร์ถ่ายภาพมากที่สุด เมืองไม่ใหญ่มากค่ะ เราสามารถเดินเที่ยวได้สบายๆ ใช้เวลาครึ่งวัน แล้วก็นั่งพัก ชมบรรยากาศ ทานช็อกโกแลตร้อนนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ เมือง Rastoke ค่ะ เมือง Opatija เป็นเมืองตากอากาศแสนสวยที่บรรดาขุนนางชั้นผู้ใหญ่และก็ชนชั้นสูงของออสเตรียมาพำนัก และที่นี่ก็มีสมญานามว่าเป็นไข่มุกแห่งทะเลอาเดรียติก ด้วยธรรมชาติอันบริสุทธิ์ที่อยู่ริมทะเลนั้น ที่นี่ก็จะมีวิลล่าหรูหราสไตล์ออสเตรีย ทำให้ Opatija เป็นเมืองท่องเที่ยวและพักผ่อนที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของโครเอเชีย เชื่อว่า Opatija เป็นเมืองที่มีอากาศแสนบริสุทธิ์ทำให้คนที่มาพำนักนั้นมีสุขภาพแข็งแรง เราก็เดินเล่นรอบๆเมือง และเราก็ไปถ่ายรูปกับรูปปั้นนางแห่งนกนางนวลหรือ Maiden with Seagull ซึ่งเป็นรูปปั้นที่สวยงามมาก แกะโดยชวองโกคา เป็นรูปสตรีมีความงดงาม แล้วก็มีนกนางนวลเกาะอยู่ที่มือ ซึ่งก็เป็นสัญลักษณ์ของเมือง Opatija แห่งนี้ สวยงามมาก อากาศดีมากๆวันนี้ เมือง Zargeb เป็นเมืองหลวงของประเทศโครเอเชียค่ะ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของที่ราบแพนโนเนีย มีประวัติศาสตร์อันยาวนานมากว่า 1,000 ปี มีความโดดเด่นมากทางด้านวัฒนธรรมและสิ่งก่อสร้างทางประวัติศาสตร์มากมาย และเป็นศูนย์กลางทางการเมืองเศรษฐกิจ การค้าและการศึกษาของโครเอเชียมีความสำคัญเป็นอย่างมากเลยค่ะ เราได้ไปชมจัตุรัสชื่อเจลาสิกซึ่งเป็นศูนย์การค้าของเมือง Zargeb มีจุดเด่นคือว่ามีรูปปั้นของผู้ชายคนหนึ่งค่ะซึ่งเป็นบุคคลสำคัญต่อประวัติศาสตร์ของโครเอเชียเพราะว่าเขาเป็นคนที่รวมเมืองโครเอเชียเข้าด้วยกันนะคะคนนี้เขาก็ชื่อว่าโจเซฟเจลาสิกนะคะ เราไปดูโบสถ์เซนต์มาร์คซึ่งโบสถ์เซนต์มาร์คนี่ความโดดเด่นคือหลังคาค่ะเพราะว่าหลังคานี่ก็ปูกระเบื้องเป็นรูปตราของกองทหารแห่งยุคกลางเช่นตราหมากรุกสีแดงขาวก็หมายถึงโครเอเชียส่วนหัวเลโอพาร์ด3ตัวแทนแคว้นดาลเมเทียแล้วก็แถบสีแดงฟ้าขาวคือสโลวาเนียส่วนฝั่งขวามือก็คือตราของกองกำลัง Zargeb นะคะ เราไปดูประตูเมืองเก่าด้วยค่ะประตูเมืองเก่าที่เรียกว่า Stone Gate ชื่อเกรเดกซึ่งมีตำนานเล่าว่าประตูแห่งนี้ได้เกิดไฟไหม้ใหญ่ในปีค.ศ. 1731 ค่ะแต่ภาพของพระแม่มารีที่ประตูนั้นไม่ถูกไฟไหม้ไปด้วยทำให้ชาวเมืองนับถือในความศักดิ์สิทธิ์ก็มีผู้คนมาขอพรท่านอยู่เสมอและใครที่ได้รับ สมปรารถนาก็จะนำป้ายไม้หรือหินแกะสลักคำว่าฮวาลาซึ่งแปลว่าขอบคุณนะคะ เราสิ้นสุดทัวร์ Zargeb ที่ตลาดกลางแจ้งที่เก่าแก่ที่สุดของยุโรปค่ะโดแล็กซ์มาร์เก็ตแห่งนี้ซึ่งตลาดแห่งนี้มีสีสันสดใสมากเพราะว่ามีพืชผักผลไม้ขายเต็มไปหมดเลยนอกเหนือจากนั้นก็ยังมีงานคราฟต์สินค้าพื้นเมืองคาเฟ่น่ารักน่ารักภายใต้บรรยากาศ สดชื่น sunny นะคะแล้วก็อากาศเย็นสบาย ก็สิ้นสุด Grand Tour Croatia แต่เพียงเท่านี้ 4 EP พาท่องเที่ยวไปหลายเมืองเลย ก็หวังว่าทุกท่านจะสนุกสนานกับทริปครั้งนี้ของหมอส่วนตอนหน้าจะพาไปเที่ยวไหนรอติดตามชมนะคะ วันนี้ขอ ลาทุกท่านไปก่อนพบกัน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ